ครับสวัสดีครับจาก boytoyrc&อั่งเปาโดรนดอทคอมนะครับวันนี้ test เจ้าตัว Mini 3 Pro นะครับ ส่งให้พี่หนุ่มนะครับส่งให้พี่หนุ่มลำนี้ก็นัดรับกับพี่ลุงขำนะครับก็นัดรับและ train โดยกับพี่ลุงขำพร้อมนะครับพี่หนุ่มก็เป็นมือใหม่นะครับ ก็นี่มี stick แถมให้นะครับ stick เดิมอยู่ตรงนี้นะครับพี่หนุ่ม นะครับนี่ครับตัวนี้น้องบอยแถมให้นะครับเป็นตัว stick แต่งนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ถ้าเกิดสำหรับพี่หนุ่มเป็นมือใหม่ก็เดี๋ยวให้พี่ลุง training อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าก็ควรจะเล่นแบบที่โล่งๆดีกว่าครับ ครับตอนนี้รอจังหวะเข้าแอปแป๊บนึงนะครับ นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ลุงจะคอยบอกทีเนี่ยครับตรงนี้ครับถ้าเกิดยังไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งอัปเดตนะครับ นะครับไฟล์ save เห็นไหมครับเราไม่อัพไม่เพิ่งอัพนะครับเราไม่อัพนะครับน้องบอยจัดการอัพให้หมดเรียบร้อยนะครับเข้า go to file ได้เลยนะครับเห็นใช่ไหม ครับภาพมันจะค่อนข้างชัดแจ๋วนะครับตัวนี้จะเป็นตัวซูมนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวชิวกล้องนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา take off ให้เลยนะครับ ครับ เข้ามานะครับ รอ home point ทุกครั้งนะครับพี่หนุ่มจะดีที่สุดรอ home point ทุกครั้งเดี๋ยวให้รถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผม test เซนเซอร์ไปตัวนะครับ มันจะมีทั้งหน้าและหลังนะครับนะครับเซนเซอร์ทั้งหน้าและหลังอันนี้เซนเซอร์ถอยหลังนะครับ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปฝั่งนะครับลองเซนเซอร์ด้านหน้านะครับเดี๋ยวมาเอาเข้าประตูบ้านเลยครับ นะครับ โอเคนะครับ นะครับเซนเซอร์ทำงานปกติมาลองด้านล่างกันนะครับด้านล่าง ผมสไลด์ข้างมานะครับ นะครับด้านล่าง โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราจะตั้งไฟล์ก็ตั้งไฟล์ตรงนี้นะครับ ถ้าตั้งไฟล์นะครับ นะครับก็คือตรงนี้นะครับ มันจะมี1080 1080นะครับ1080 4K 2เนี่ย 4K แล้วก็ 2K นะครับเดี๋ยวผมเอาไปแค่1080ก่อนนะครับพี่หนุ่ม พวกนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคอยเดี๋ยวให้พี่ลุงแกประกอบอีกทีนึงนะครับ โอเคแล้วว่าขอเก็บภาพไปนะครับ ไปแล้วครับ โอเคแล้วก็ซูมเอาออกนะครับ นี่นะครับ สายแรก stop record นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ record ฝั่งนี้ก็ถ่ายภาพนิ่งนะครับมันจะมีรูปอยู่ โอเคเดี๋ยวน้องว่าถ่ายภาพนิ่งมุมนี้หน่อยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เอาความสูงขึ้นหน่อยนะครับ ตอนนี้ความสูงของโดรนอยู่ที่40 เมตรนะครับความไกลอยู่ที่51 เมตรนะครับพี่หนุ่มครับไกล51 เมตรเดี๋ยวผมเอาภาพนิ่งมุมนี้อีกรอบนึงนะครับมันสวยดีนะครับ เอาเป็นมุมเดิมเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกมุม ทางซ้ายเลยนะครับปึ๊บ เหมือนเดิมนะครับมุมเก่งครับ โอเคครับแล้วก็ record นะครับตรงนี้ครับสัก20 วิโอเคนะครับเริ่ม record นี่ครับ มาดูความชัดของการวางซูมนะครับเวลาซูมฟืบ ถ้าเป็น 1080p มันซูมได้ประมาณเกือบ ต้องเกือบน่าจะ4 เท่านะครับ4 เท่านะครับเนี่ยครับมันซูมได้4 เท่านะครับถ้าเป็น1080ถ้าเป็น 2K น่าจะประมาณ2 เท่านะครับถ้าที่น้องบอยจำไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับ stop record นะครับ เรียบร้อยนะครับผู้ชมเดี๋ยว return to home นะครับ เดี๋ยว ขอตรงนี้ จืด นะครับมันนิ่มนิ่มจริงๆนะครับ แล้วก็สู้ลมได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเค first ลองกล้อง90 องศานะครับ ลองกล้อง90 องศา ดูนะฮะ ชัดแจ๋วนะครับเห็นหลังคาบ้านนี่คือชัดแจ๋วนะครับโอเคนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ Return to home ปุ่มนี้ครับ เนี่ยถ้ามีอะไรเราก็กดตัวนี้ก็ได้นะครับเวลาสำหรับถ้าเกิดแบบลงมาแล้วแบบระหว่างเจอรถมาหรืออะไรมาครับมาตรงนู้นแล้วครับไม่รู้ว่าคุณแม่เห็นหรือเปล่านะครับ เห็นไหมจะกดเลข3ไปสิกดเลข3 RCS ขึ้นไปดู RCS ขึ้นไปดูนิดนึงครับ ตอนนี้มันขึ้นไปเนี่ยครับขึ้นไป93 เมตรครับเดี๋ยวไหนๆไปมุมนี้ทั้งที ผมขอมันเลยนะครับ มันขึ้นไป90 เมตรนะเรามาขอภาพนิ่งสักทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วก็ record ครับ โอเคครับ วันนี้เปลี่ยนมุมบ้างนะครับ record แล้วก็ซูมครับฟื้น ชัดแจ๋วเลยนะครับ zoom in zoom out ครับ โอเคครับ stop record นะครับ
Go home.
ครับ go home ครับ
Landing.
มาแล้วนะครับแล้วก็นะครับลอง สวัสดีก่อนเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะครับผม ครับผมครับ สวัสดีครับ